ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างโจ๊กลำปางเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้อยู่หน้างาน นะครับผม งานที่เราเห็นตรงนี้นะครับเราจะมาทำบานเกล็ดกันนะครับผมบานเกล็ดที่ทำจาก ไม้ระแนงเชอร่าครับแล้วก็โครงเหล็กตัวนี้นะครับ เป็นไม้ระแนงเชอร่า หรือว่าคอนวูดหรือยี่ห้ออะไรก็ได้หน้า3นะครับผม หน้า3นะครับ ก็เป็นโครงเหล็ก2x1นะครับผมเป็นทำเป็นบานเกล็ดคล้ายๆบานเกล็ดกระจกหน้าต่างอย่างนี้นะครับเอาไว้กันฝนสาดนะครับแล้วก็กันแสงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันก่อนอื่นนะครับฝากกด Subscribe ให้ช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับผมไปดูกันครับ นี่นะครับผมเราดูใกล้ๆทำมาจากไม้ตอนนี้เป็นไม้ระแนงนะครับผมเป็นไม้ระแนง ของคอนวูด หรือว่าของเชอร่าหรือยี่ห้อใดก็ได้นะครับสวยงามนะครับเห็นไหมฮะ โครงเนี่ยเป็นโครงเหล็กกล่อง2x1นะครับผมความหนาก็ประมาณมิล5นะครับ ก็ แล้วก็อลูมิเนียมตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม ปอปลาของเป็นปอปลา หาซื้อได้ตามร้านอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยฮะ กันสาด เดี๋ยวเราจะทำช่องนี้นะครับผมช่องนี้ซึ่งยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับผมเราดูไปพร้อมๆกัน ง่ายๆครับไม่ยากเพื่อนๆสามารถทำเองได้เลยครับผมครับผมก่อนอื่นนะครับหลังจากที่เราขึ้นโครงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอันดับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาตัดตัวอลูมิเนียมตัวนี้กันก่อนนะครับ โดยใช้กรรไกรตัดสังกะสีธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ลักษณะอลูมิเนียมตัวนี้จะเรียกว่าตัวปอปลานะครับผม มันจะลักษณะคล้ายๆปอปลาเห็นไหมฮะอย่างนี้ฮะปอปลา ครับผมไอตัวนี้มันไว้ใช้งานสำหรับไว้เก็บขอบแผ่นโพลีนะครับเวลาเราติดตั้งหลังคาแผ่นโพลีนะครับเก็บขอบเก็บงานเก็บริมนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าไปซื้อก็ซื้อตามร้านอลูมิเนียมนะครับแต่บางร้านเขาจะมี มันจะไม่เป็นตัวปอปลาบางร้านมันจะมีเป็นตัวยู สำหรับงานอลูมิเนียมโดยเฉพาะนะครับแต่ตัวนี้ปอปลานี่สำหรับงานเป็นปอปลาโพลีนะครับผม <coughs> ก็ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวเราตัดด้วยกรรไกรตัวนี้นะครับ ตัดแล้วมันจะเป็นออกมาในลักษณะนี้ วัดไป3นิ้วนะครับผมจากนี่ถึงนี่นะครับประมาณ3นิ้วอย่าให้เกินนะครับ อย่าให้เกิน3นิ้วนะครับเดี๋ยวมันจะเกินแผ่นไม้ระแนง แล้วเรามันทำให้น่าเกลียดทำไม่สวยนะครับ ตัด3นิ้วนะครับแล้วเก็บมุมตรงแหลมๆนี่ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ทั้งนอกทั้งในนะครับเก็บให้เรียบร้อย มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองตัดให้ดู เดี๋ยวเราวัดจากตรงนี้ วิธีตัดนะครับผม ตัดชึบลงไปเลยครับผม ตัดเสร็จปุ๊บมุมนี้มันจะตัดปีกสองข้างนี้แล้วเดี๋ยวเราหักเอาได้เลยนะครับปั๊บ เนี่ยฮะหักเอา มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราแต่งขอบคมๆแหลมๆเนี่ยเราตัดออก แต่งร่องให้สวยๆนะครับ เวลาเข้าเอาไม้ระแนงเข้าจะได้เข้าง่ายๆนะครับผม แล้วก็งานจะได้เรียบร้อยด้วยนะครับออกมาก็จะเป็นหน้าตา อย่างตัวเมื่อกี้นะครับผมประมาณนี้นี่ครับปลาครับผมไปติดตั้ง แล้วเอา แผ่นไม้ระแนงเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้นะครับเสียบเข้าไป ปึ๊บ มันจะพอดีเลยครับผมมันจะมาลักษณะนี้ นะฮะ ครับ มันก็จะออกมาเป็นงานลักษณะนี้ครับผมเป็นชิ้นงานที่เราทำมาเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราติดตั้งก็ เดี๋ยวเราวัดแล้วเราก็ติดนี่เลยครับอย่างนี้เลยครับผม ติดอย่างนี้แล้วก็วัดแล้วก็ เป็นชั้นๆชั้นๆเป็นเกล็ดๆไปนะครับผม จากล่างจนถึงบนนะครับผม ก็ เอาละครับผมก็ยึดขอบเกล็ดนะครับผมขอบปลายเนี่ยนะฮะ ยึดจากล่างขึ้นมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำให้ดูนะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับวิธีการทำงาน จำนวนเยอะๆหลายๆชิ้นเนี่ย หลายๆชิ้นหลายๆชั้นอย่างเงี้ยนะครับให้เท่าๆกันนะครับ ทั้งสองฝั่งด้วยมันจะต้องเท่าๆกันเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานที่ดีที่สุด ตลับเมตรนะครับไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับผม วิธีการทำงานก็คือ เราจะต้องใช้ ตัวช่วยจิ๊กช่วยหรือว่าอะไรก็ได้มาช่วยเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันเท่ากันตรงกัน ทุกๆชิ้นนะครับผม ถ้าเราใช้ตลับเมตรเนี่ยเราวัดชั้นหนึ่งแล้วก็ยิงวัดแล้วก็ยิงวัดแล้วก็ยิงตลับเมตรเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันพอเยอะเข้าเยอะเข้ามันไปทีละนิดละนิดมันทำให้ไม่ตรงนะครับผม ก็อย่างผมเนี่ยผมอยู่ที่ร่องว่าเราจะเอาร่องห่างเท่าไหร่นะครับแต่ของผมเนี่ยจะใช้ร่องห่างก็ประมาณนี้พอดีประมาณ หน้าของฉากตัวนี้นะครับเอาฉากทาบเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาวัดนะไอตัววัดมุมฉากอะไรผมไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือผมใช้แค่หน้าตัวนี้เฉยๆเพื่อที่จะวัดทาบนะครับแล้วขีด อย่างนี้นะครับ วัดทาบแล้วก็ขีด แล้วเราก็จะติดตั้งครับตัวประปาตัวนี้นะครับ ด้วยการยิงสกรูปลายสว่านนี่นะฮะ สกรูปลายสว่านปลายสว่านก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผมยิงเข้าไปเลยไม่ต้องไปเจาะนำนะครับ เส้นที่เราขีดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราเอาตรงนี้ทาบเลย ตามเส้นเลยครับ เรียบร้อยครับ1เกล็ด1ชั้นนะครับ1ตัวที่ผมติด ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ถ้าเราใช้ตลับเมตรวัด อีกทีนึงเนี่ยวัดแล้วขีดเส้นอย่างเงี้ยมันทำให้การทำงานเนี่ยมันช้าหนึ่งนะครับมันช้าสองคือมันไม่ตรงมันไม่เท่ากันเพราะว่า เอาละครับผมเราก็ยิงเรียบร้อยแล้วครับในด้านขวานี่นะครับผม ยิงเป็นชั้นๆนะครับผม การยิงก็คือใช้สกรูเราจะเห็นสกรูอยู่2ตัวนะครับสกรูปลายสว่านยิงเข้าไปได้เลยนะครับ เทคนิคอีกอย่างนึงก็คือทำไปมันก็ต้องวัดไปนะครับเพื่อให้งานมันตรงนะครับ คืออย่างเช่นทำไปสัก10ชั้นเราวัดทีนึงหรือว่าละเอียดละเอียดหน่อยก็5ชั้นวัดทีนึงนะครับผมเพราะว่าเวลาที่มันมีปัญหาเราจะได้แก้ไขได้ง่ายๆนะครับผมไม่ใช่ว่าทำไปแล้ว เสร็จแล้วอ้าวพอมาดูอีกทีมันไม่ตรงทั้งหมดเลยก็รื้อหมดเลยนะครับอันนี้คือเราจะทำไปทีละ5ชั้นหรือ10ชั้น ถ้าเรารื้อถ้ามันไม่ตรงเราก็ค่อยๆปรับทีละ5ชั้นหรือ10ชั้นเท่านั้นเองครับผม วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ เราจะได้ไม่ต้องถ้ามันเอียงนะครับถ้ามันเอียงก็ค่อยๆปรับ ภายใน10ชั้นเนี่ยปรับทีละนิดสมมุติมันเอียงไป1เซนเนี่ย สมมุตินะครับเอียงไป1เซนเนี่ยแล้วเรามาวัดดูเราก็ปรับได้ปรับชั้นละมิลชั้นละมิลชั้นละมิลครับ10ชั้นก็ครบ1เซนพอดี ไม่รู้เรื่องครับผม มันจะดูไม่รู้เรื่องมันจะดูตรงดูสวยงามนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาติดชั้น ด้านซ้ายนี่กันต่อนะครับผม
เราตัดไม้ตามขนาดแล้วเราก็
เอาละครับผม วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เราก็ตัดไม้วัดแล้วก็ตัดไม้ตามขนาด วิธีการก็คือสอดเข้าไปในซอง ตัวปอปลานี่เลยนะครับ จะสอดขึ้นหรือสอดลงก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมติดเสานี้มันต้องสอดขึ้น อันนี้ครับผมได้ ไม่ยากครับผม ไม่ยากตอนใช้เวลานานนิดนึงตรง ต้องยังครับตรงนั้นแรงดีดีดีอะไรก็กินได้ครับเราไม่ได้จะมีอะไรทำแล้ว โอเคครับผมเราติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงข้างบนสุดนู่นเลยนะครับ สอดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ดูจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่เราทำมา ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นเกล็ดสำหรับบังแดดนะครับ แล้วก็กันสาดกันฝนสาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผม งานเราเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ยังไงนะครับ ฝากช่วยกด Subscribe ให้ช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ให้ช่างโจ๊กลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีงานอะไรมาทำให้ดู เดี๋ยวเรามาทำกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นงานสำหรับ บังแดดนะครับผม โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปจนจบนะครับ หวังว่าทุกท่านคงเอาไป ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในคลิปนี้ไปทำให้บ้านตัวเองได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม